สวัสดีค่ะ เราช่องบอเบียดัมซิ่งค่ะ เดินมาไกลมากเลยค่ะ เดินมาดูนะคะว่าทำไมเสี่ยเบียร์ถึงได้จอดรถ เกิดอะไรขึ้น เอ้า ลูกน้องสองคนนี่มันขี่รถผ่านฉันเนาะ สุก็บ่บอกว่าสูสิมานี่ สิขอเกาะล้อมานำหั่นนะ อ้าว เกี่ยวต่อแล้ว เรียกว่าจอดกินน้ำ แต่ถ้าถามเบิ่งก็สิว่าจอดกินน้ำซื่อๆ มีลูกน้องมาหาบ่นั่นสองคนนะคะ โอ้ <laughs> สัปเหร่อเพิ่นมาซ่อมนะคะ เพิ่นมาซ่อมงาน เอ้ย เกี่ยวนำแน่เด้อ โอ้ย เกี่ยวนำแน่ อย่าว่าขี่รถมาจอดว่าหม่องนี้เกี่ยวยัง
เขาล่มด้วย ผู้ใดอยู่เทิงรถสมหวังบ่
ส.สมหวัง
เกี่ยวฮอดไสนี่ ส่ำนี้บ่
ฮะ
เกี่ยวส่ำนี้บ่
โอ้ย นี่ล่ะ 2-3 ไร่นี่ล่ะ <laughs> มีส่ำนี้ล่ะงาน
เกี่ยวขึ้นไปอีกพุ้น ไปเทิง
ไปทางใด
เกี่ยวคือปีนั้นเด้ เกี่ยวเบิดเลย เกี่ยวผิดนา
<laughs> รถเฮามีงานส่ำนี้ล่ะ 2-3 ไร่ แล้วก็ย้ายกลับคืน
ย่างมาบ่ย่างไกลเนาะ
บ่ไกลปานใดดอก ไกลกว่านี้ 2 ไร่แล้วก็ย่างไป อีกคันหนึ่งผู้ใดขับซั้น ลูกน้องสองคันเลยบ่
น้องสองคัน
โอ้ บัดอันนี้ขี่รถหางานอย่างเดียวเลย
อย่างเดียว
บะ
เขาปลดประจำการมาแล้ว
แม่นบ่ เป็นจั่งใดลูกน้อย
อยู่บ้าน
เลี้ยงง่ายบ่ ผู้ใดเบิ่งยาย
แม่เฒ่า
โอ้ ไปโอ้ยลูกสมุนก็หลายเล่นลัดหน้าลัดหลังอยู่
รถบ่ได้ติด
บ่ติดแม่นบ่จะได้จังว่าบ่ติด
บ่ติดแล้วเกี่ยวบุ่มๆอยู่มันบ่ได้ถ่ายเอาออก
รถบ่ติดก็ให้ถ่ายแหน่ รถใหม่เพิ่นแหม
มันก็อยากถ่ายรถใหม่เนาะผู้
พุ่นน่ะ
เขากำลังพ่อเกี่ยวมา
กูก็อยู่เต็มเด้อเกี่ยวมันให้ไก่
บ่เต็มเขาจะเอาตาก
เอาไปตากเนาะเอาตาก
โอ้เพิ่นมาลงแต่หมู่บ้านเลย
ตากนี่ขายอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวไปขาย
ผู้นั้นบ่แม่นเด้อ
ตากนิดนึง
เขางามเนาะ
บ่ผลเลย
เนาะเขาจะได้บ่ผล
มันเกี่ยว
บ่ได้หันหน้าไปคือไปเกี่ยวเขาผิดเด้อ
เพิ่นย่านเขาเกี่ยวเขาพิษนะคะพุ่น
เกี่ยวพูดเหรอ
เล่นน้ำท่านบ่นี่บัดนี้ สัปเหร่อย่านลูกน้องเกี่ยวเขาพิษนะคะ
ไปเบิ่งไอ้
ไปแม่ไปเฮา <laughs> ไปเบิ่งเพิ่นไกลๆซ้ำนี่แหละเนาะค่ะ
อะไรแม่ไปยังไปหมุนลงมา
เราหมุนโชว์
ไปยังมานั่นลูกน้องนั่น
เราหมุนโชว์นะเราบ่ฮู้สิไปทางใดพุ่นน่ะพุ่นน่ะ เฮ้อเฮ้อเฮ้ออีหยังนี่โบกมืออยู่ไปแม่นั่น
ไปยังบ่ไปบอกแดนหน้าเขา
ไปแต่ตอนลงแล้ว
โอ้อันนั้นผมไปยางนะมันก็สิงงๆเห็นบ่เรียนต้นสองรอบสามรอบ
หมุนลงขวางลงขวางอยู่
ก็บอกหัวมองเขาเด้งน่ะ
น้ำขาแม่นี่ไปในบ้านเขา
เอากระโดดกระแทกมันหน่อยๆหน่อยบ่ดูมันจะติดขามมองกลางนี่แม่แกก็บ่ขามกลาง
มันลงไปยังไงนี่
ลงไปพูดแล้วหอดโคตรพุ่น
จะอีกขั้นหนึ่ง
อยู่บ้าน
แต่บ่ได้ออกงานแต่
งาน
ว่ามันเอามาลงหนีสองคัน
บ่มื้ออื่นมื้ออื่น
โอ้
โอ้มื้อนี้ละมื้อนี้ละ
ทางไหนสินำไปถ่ายคลิป
นี่แหละอยู่ลาดยางนี่
<laughs> ลาดยางไหนแถวนี้บ่
แถวนี้แหละ
อันนี้ลูกน้องไม่บ่
น้องไม่ต้องปล่อยรถออกไปกันทละขยานท่านกัน
อืม
สิงง
อีกคันหนึ่งกับลูกน้องครับคือกัน
ขี่บ่ทันมาอยู่คนขับ
โอ้ปีนี้บ่ขับเลยมาติ
ว่าจังซั่นล่ะ
พักผ่อนบ่เคลียร์งานอย่างเดียวเลยสปเพิ่นว่าเพิ่นสิเอาเบิดเลยพี่น้องนี่ <laughs> เพิ่นบอกว่าสิบ่ให้อันปลาเล้าได้เกิดเลยเพิ่นว่าเพิ่นสิเอาเบิดเลยนี่นะพุ่นน่ะ โอ้เจมดเจมด
ก็ขอเนาะ
ไปค่ะย่างกลับคืนบัดนี้ ย่าขี่มอไซค์มาถิ่มไว้แหม มาถิ่มข่อยไว้แล้วก็ให้ข่อยย่างกลับแหมพู้น พู้นเสี่ยเบียร์เกี่ยวอยู่ค่ะ ข้ามคลองทางพู้นแหมค่ะ เฮ็ดจั่งใดสิย่างฮอดง่ายบัดนี้ ตั้งแต่ย่างนำรถเกี่ยวก็เมื่อยพอแรงแล้ว <laughs> อยากย่างมาถ่ายคลิปเพิ่นนะคะ ปื๊ด เดี๋ยวสิพาย่างกลับไปเบิ่งเสี่ยเบียร์ต่อนะคะ จะให้เบิ่งอันคูโบต้าของ สป.แหน่จักคราว เพิ่นจอดแล้วนะคะ ไปค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ